สวัสดีครับ ผมไทด์สามเหลี่ยมออโต้นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปชมรถที่ ประหยัดน้ำมันนะครับ ในสามเหลี่ยมออโต้ที่สุดก็คือเป็นรถ 7 ที่นั่ง ที่ใช้พลังงานน้อยนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามนะครับว่าเป็นรถคันไหนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารของสามเหลี่ยมออโต้นะครับ วันนี้จะเป็นรถคันไหนนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ วันนี้นะครับจะเป็น Toyota Avanza นะครับ 1.5e ปี 2014 คันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวที่ลูกค้าเอามาขายที่เต็นท์เรานั่นเองเนาะก็เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับความคุ้มค่าที่คุณต้องได้รับจากมันนะครับ แล้วก็ทำไมคนถึงเลือก Avanza นะครับทั้งที่เป็นรถ SUV เล็กนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูข้อดีของเขากันเลยนะครับ เริ่มจากที่ตัวเครื่องนะครับคันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูข้างหน้านิดนึงแล้วกันเนาะ Toyota Avanza นะครับนี่ด้านในนะครับจะเป็นเครื่อง 1.5 นะครับ เป็นตัวถัง VVTi EFI นะครับนี่ตัวนี้เป็นตัวถังเครื่อง 1.5 เครื่องเล็กนะครับ แล้วก็คันนี้จะบอกได้เลยว่านะครับไม่เคยมีการปรับแต่งแต่อย่างใด เป็นรถเดิมๆจากลูกค้าเก่าของเราเลยนะครับ แล้วก็ตัวกันร้อนนะครับยังอยู่ดีนะครับ แล้วก็ตัวน็อตไม่เคยไขครับ ตัวน็อตไม่เคยมีการ หมุนแต่อย่างใดนะครับ หมุดจากโรงงานแท้ๆเลยนะครับ ด้านหน้าก็ติดตาโตโยต้ามาเลยครับ เป็นสัญลักษณ์เด่นของ Avanza คันนี้นะครับ ฟึบปิดตัวหน้าเครื่องมาครับ ฟึบ ด้านหน้านะครับจะเป็น โฉมแบบนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย แต่ว่าด้านตัวนี้นะครับจะไม่มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ เพราะว่าเป็นตัว E นะครับ เป็นตัวที่ 2 รุ่นที่ 2 นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับไฟ LED ตัวนี้นะครับ เป็นไฟโคมไฟสีเหลืองนั่นเองนะครับ เสริมให้เป็นไฟสูงตัวนี้นะครับ ตัดกัน 2 ไฟเนาะ ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ด้านข้างนะครับ เริ่มจากตัวล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อขอบ 15 นะครับ ลูกค้า เป็นล้อขอบ 15 จากโรงงานเลยนะครับ ใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับ ขยับมาอีกนิดนึงครับ ตัวนี้ก็ดีไซน์สวยใช้ได้เลยทีเดียว เพราะว่าด้ามจับเขาจะทำตามสีรถนะครับ ลูกค้า จะไม่เหมือนดีไซน์ตัวใหม่ๆที่ด้ามจับเป็นโครเมียมนะครับ ตัวนี้จะเริ่มต้นที่ตามสีรถเลย ถ้ารถเป็นสีดำก็ด้ามจับก็เป็นสีดำเช่นกันนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนิดนึงครับ ด้านหลังนะครับติดโลโก้ชัดเจนครับเป็น Avanza นะครับ แล้วก็ระบุตัวเครื่องกับรุ่นไว้ให้เลยนะครับ ถ้าเป็น Toyota สังเกตง่ายๆเลยจะมีรุ่น ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็รุ่นแล้วก็มีตัว รุ่นรถนั่นเองเนาะ เปิดเข้าไปด้านในครับ เริ่มจากด้านหลังก่อนนะครับ ฟืบนี่ฮะ เป็นไงครับลูกค้า ด้านฝาเปิดนะครับ จะเป็นไฮดรอลิกทั้งสองข้างเลยนะครับ เปิดเข้าไปด้านในก็กว้างพอสมควรนะครับ เป็นรถ 7 ที่นั่งที่ได้ว่าคุ้มค่าและประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ครับเบาะหลังสามารถพับลงได้นะครับ ลูกค้าฟืบ นี่ครับสองด้านเลยนะ เราสามารถพับลงแล้วก็เก็บของได้นะครับ ตัวนี้นะ ด้านข้างครับจะเป็นที่ใส่แก้วน้ำนะครับ2จุดนะครับ ซ้ายขวานะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ความกว้างก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถเติมน้ำมันเบนซิน 9195 91 E20 นะครับหรือว่าเป็น E85 ก็ได้เช่นกัน เพราะว่าเป็นตัวเครื่อง 1.5 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างไป ครับ เริ่มต้นจากการเปิดประตูเข้ามาปั๊บดีไซน์ของเขาก็จะเป็นสีดำทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็มีแอร์แบ็กที่พวงมาลัย1อันนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือของคนนั่งอีก 1 อันนั่นเองนะครับ ตัวเป็นกุญแจนะครับจะเป็นกุญแจธรรมดาปกตินะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นลูกค้าทำเสริมขึ้นมาก็จะเป็นตัวรีโมทไฟฟ้าเนาะนะครับ เสียบเข้าไปสตาร์ทดูฟังเสียงกันเลย นี่เป็นไงครับ อันนี้คือเสียงของเจ้า Avanza นะครับ จะสื่อให้เห็นถึงความเงียบนะครับ แล้วก็เก็บเสียงได้ดีกันเลยทีเดียวในระดับหนึ่งนะครับเนาะตัวนี้นะครับหน้าปัดไมล์จะเป็น ไมล์สี ดำแดงนะครับ เลขไมล์จะอยู่ที่ 130,000 โดยประมาณนะครับคันนี้นะ แล้วก็มี option ด้านข้างครับ เสริมตัวเขาเรียกอะไรล่ะ disc ตัวนี้นะครับเป็น ที่ลูกค้าทำมานั่นเองนะครับทำเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นตัวเครื่องเสียงนะครับ ด้านล่างครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็น automatic นะครับ ตัวนี้เป็นคันนี้เป็นเกียร์ automatic แล้วก็เป็นเบาะผ้านะครับ ทั้งคันเลยนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ ความกว้างของเจ้าคันนี้ครับหนังเบาะด้านหลังก็เหมือนกันครับ คนที่ 2 และคนที่ 3 นะครับ ก็ นี่ความกว้างของเจ้า Avanza คันนี้นะครับดูครับ ผมสูง 180 นะครับ ลูกค้าจะบอกได้ว่า อาจจะแคบนิดนึงแต่ว่าก็นั่งโอเคนะครับ สบายเพราะว่าทัศนวิสัยของรถคันนี้เรียกได้ว่าดีกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าได้ความสูงนะครับ แล้วก็นี่ครับ accessory ของเขานะครับสำหรับคนที่นั่งด้านหลังไม่ต้องกลัวนะครับว่า จะไม่มีที่วางน้ำเหมือนด้านหน้านี่ครับ1 2 3 4 วางได้เยอะกันเลยทีเดียวนะครับ ตรงกลางนะครับลูกค้า ตัวนี้จะเป็นแอร์แยกนะครับ ด้านหลังไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเดี๋ยวแต่อย่างใดนี่สามารถเปิดแอร์ปรับได้เลยนะครับ มีแอร์3ตัวนะครับ ด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟเปิดปิดด้านหลังทำแยกมาให้เช่นกัน ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ คนที่ อยากได้รถครอบครัวสักหนึ่งคันนะครับ ราคาไม่แพงเนาะแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้ถือว่าตอบโจทย์กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ชอบเจ้า Toyota Avanza คันนี้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ว่าคันนี้นะประหยัดน้ำมันจริงๆเนาะก็ ใครอยากได้ Avanza คันนี้นะครับ เต็นท์เราขายอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถูกกว่ามือหนึ่งถึง 300,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ รถที่เป็น SUV นะครับ ประหยัดน้ำมัน แล้วก็เครื่อง 1.5 นะครับ เดินทางไกลทางใกล้ได้หมดเลยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้รถคันนี้นะครับ ติดต่อผมโดยตรงนะครับที่เบอร์ 099-028-7385 ไทยสามเหลี่ยมออโต้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณคิดจะเลือกรถนะครับ เลือกคุณภาพ เลือกความคุ้มค่า เลือกไทยสามเหลี่ยมออโต้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ